มาอยู่บากฟ้าขออัญเชิญแม่คงคามาเป็นน้ำลายเอ้ยชอบ เจ้า ดอกลำใหญ่ จงมาไวไว สู่พิธีเอ่ย ต้องใช้อะไรต้องใช้กระดาษไหม6 ตัวนะใครจะจำได
อ้าวส้มุดมาสมุดมา
เอาสมุดมานะครับ ผมเนี่ยเดี๋ยวพ่อไวยพจน์ก็มาสิงแล้ว
สมุดมา 6 ตัวแถม 3 ตัว
ครับผมเป็นลูกศิษย์ลูกหาพ่อไวยพจน์นะครับถ้าพ่อไวยพจน์มาเข้าแล้ว ขอสักหนึ่งกลมนะพ่อตัวแทนเจ้าภาพ
ไม่เดี๋ยว
ตัวแทนเจ้าภาพ
เดี๋ยวไม่
เอามาให้พ่อไวยพจน์หนึ่งกลม ได้ยินไหม
ได้ยินไหม
กราบขออนุญาตดวงวิญญาณพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณถ้าพ่อไวยพจน์มาเข้าผมแล้วแหล่เป็น2 ชั่วโมง ครับเดี๋ยวจะไม่รู้ว่าได้ตัวอะไรบ้าง นะครับ เดี๋ยวขอพักตรงนี้นิดนะครับแล้ว พิธี
เตียง
กรรมตรงนี้
อันนี้ละค่ะ
เราค่อย ใช้ จิต
ซ้อนไม่ได้แก
สื่อสารให้ถึงกันนะครับ
เอาซ้อนดีป่ะเอาอันใหญ่ซ้อนข้างบน
ใช้จิตสื่อสารให้ถึงกัน นะครับ
มันตามไปค่ะ
วันนี้เราจะได้โชคได้ลาภแล้ววันที่เท่าไหร่ในวันนี้9
โอเคเลย
9 9
แต่ผมเห็นแล้วนะ35เนี่ย
หมอ โอเคไหม
นั่นนะ
อย่าเน้นบ่อยเดี๋ยวโดนไอ้นี่เอาอะไร
นะ อันนี้ไม่รู้ว่าหลวงพ่อไหนไม่รู้ว่าใครมานี่นะ ใครมาบอกด้วยอาจารย์แต่ละอาจารย์มานั่นน่ะ มาไม่เหมือนกัน ไม่หลับตาเขียนนะเนี่ยอ้าว ไม่มีร่างทรงเป็นนักร้องเก่ามาบ้างนี่จะได้แหล่ช่วยกัน แหล่ช่วยกัน ขอเตือนใจนิด สะกิดใจ หน่อยฟังแล้วอย่าน้อย ใจเลยนะ ขอยกส่วนบุญ ละแทนคุณ มารดาโอ ลูกหลานจ้า จงจดจำมา ยกโชว์หน่อยสิยกโชว์ ยกโชว์ให้พี่น้องดูหน่อยยกโชว์ ครับ ด้วยคำพระ ธรรมเทศนา ว่าคุณมารดา นั้นสูงล้ำภูเขา โลกา กันว่า ยังต่ำ จะมาเทียบทำ ไม่เท่าทัน ถึงจะยก ภูเขา ทั้งใหญ่ และกว้างเอามาเทียบราชัง ประชด ประชันกันว่าไม่ถึง ได้กลิ่นคุณทาน พระโพธิญาณทรงตรัส บรรยายฉันจะเล่าเบื้องหลัง ให้เจ้าฟัง ตลอดนับตั้งแต่เราคลอดออกมาเป็นกายกว่าจะเติบโตได้ จนถึงที่หมาย ที่เจ้า จะได้อยู่กินมาตั้งแต่เป็นทารก ตกถึงฟ้าก็โยนความลำบากให้กับมารดาแม่ต้องเอ็นกายอัง ยากกายากยากน้อยนานา ตั้ง10 กว่าวันถึงแม่จะเปลี่ยนไฟฟืนมาอยู่ยาชุดไม่ต้องลำบากพระบุตร ที่ครอบกลางบ้านไฟร้อน ลุ่มลน แม่ทนกัดฟัน โอนาสงสารเสียนี่ ไร โอ้ของแม่ จะมีใครเหมือนบางคนก็ตั้งครึ่งเดือนไม่ถึงจะได้ออกไฟ และแม่ต้องพิงไฟเผา เพราะเราใช่ไหม อย่าลืมไม่ได้ พระคุณมารดา ถนอมกล่อมเกลี้ยงแม่เลี้ยงลูกอ่อนถึงลูกจะอ่อนไม่เอื้อมละ อุตส่าห์ฟูมฟักก็ปกปักรักษา ชื่อหูชูตา ลูกของตนรักลูกของตัวแม่ทูลหัวทุกคราวอาบน้ำป้อนข้าววันละสามหน จะเหนื่อยจะยากลำบากลำบนแม่ ไม่เคยบ่น เลยสักคำยิ่งลูกที่อ่อนไม่ได้ผ่อนได้พักเอาลูกไว้บนตัก แต่เช้ายันค่ำขึ้นชื่อว่างานไม่เป็นอันได้ทำแม่เฝ้าพยายามคอยเลี้ยงลูกยา เอาลูกใส่เปล แม่นั่งเคกรอมทนุถนอมเป็นหนังเป็นน้ำลูกป่วยไข้ละแม่ก็ไปหายา เอามารักษาให้ยาลูกเรา เงินไม่มี เงินไม่มี เงินไม่มีไม่เป็นที่ดีที่ค่า ผู้ยืมเข้ามาเสียดอกให้เขาแม่ยอมทนเสีย ดอกเบี้ยกินเอา ถูกแพงนั้นเล่าตามแต่เงินตราลูกป่วยเมื่อไร แม่ไม่เคยรอพาไปหาหมอ ก็รอรักษา น้ำตา แม่ซึมและหยิบยืมเข้ามา ให้หมอรักษา ให้ยาลูกเรา พอบรรเทาทุกข์จนลูกแม่หายทำมา หาได้ไม่ต้องไปใช้หนี้เขา มากน้อยไม่ว่าเงินนา เงินเรา ถูกแพงนะเราตามแต่เงินตรา น้ำนมของแม่ที่ไหลหยดนั่นแหละคือเลือดในอกนะลูกรักเอ๋ยจะแห้งละนายไม่เสียดายนมเลยก็ รองให้เสวยทุกวันเวลา สุจานี่มีความหมายว่าเป็นผู้ชายใช่ไหมเนี่ย พ่อครับ มาเห็นลูกเห็นหลานหรือยังเนี่ยดูที่ปีพาทนาตะพรเครื่องเส้นไหว้ เนี่ยถูกอกถูกใจไหม เชิญไปชมไปเชยได้นะพ่อนะ จะเอาอะไรจะเอาอะไรบอกพ่อเนตรมาบอกลูกมา อยากชมอยากเชยอะไร ดูหน่อยดูหน่อยชมบายสีไหมเนี่ย โอ้ยบายสีตั้งหลายชั้นสวยสดงดงามชมยอดบายสีไหมแม่ยอดบายสีทำไมเป็นสีม่วง เอ้ยสีม่วงสีม่วงครับ มาพ่อเนตรมาพ่อเนตรมา มาชมมาเชยมาชมมาเชยมาดู คุณพ่อแก่พ่อแก่พ่อแก่ ครูบาอาจารย์ทุกท่านทุกคน
ไปประคองไปเดินอ้อม
เสียง ตะโพนปักปิงเพ่งขึ้นสาธุการกึกก้อง กังวานไปทั่วลานบารำพิธี สิบนิ้ว ประนมสลดลงพื้นธรณี พระแม่ วาลีลูก